คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่สิงคโปร์นะคะ 3 วัน 2 คืนค่ะ เปิดคลิปกันมาก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่เดิมกันเลย มาดูไฟลต์บินนะคะ ของเราออก 6:30 ไปถึงนู่นก็ประมาณ 8 โมงกว่าๆ น่าจะใช่ ก็รอขึ้นเครื่องกันไปนะคะ สำหรับช่วงโควิดนะคะ ไม่ว่ายักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กก็ต้องใส่แมสนะคะ ยังต้องใส่แมสกันอยู่ ก็ดูดีกันไปอีกแบบนะคะ